อเมริกาครับ
เขาไปแล้ว
แข็งแกร่งจริงครับพี่เป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้ต้องบอกว่าเขาทำเกมรุกของเราค่อนข้างดี แล้วก็เขารุกด้วยการเสิร์ฟวันนี้ก็เขาเสิร์ฟได้มีประสิทธิภาพกันมากทำให้เราแบบรับลูกเสิร์ฟก็ยากแล้วก็จะไปรุกเขาก็ค่อนข้างยากแล้วก็ระบบทีมของการบล็อกนี้เขาบล็อกดีมากค่ะ วันนี้ทำให้แบบเราเราไม่ไงเราเล่นแล้วก็ไม่สามารถทำแต้มเขาได้ง่ายๆ ต้องต้องยอมรับต้องยอมรับว่าเขาเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอะค่ะ
น้องๆครับ วันนี้ครับเป็นไงบ้าง
น้องๆวันนี้เหรอ
เดียวอ่ะน้องเดียวหน่อยครับ
ทัดดาวเป็นไงบ้าง
เอ่อน้องๆใช่ไหมคะวันนี้อืม เอ่อน้องๆก็ ต้องพยายามต่อไปอะค่ะน้องๆก็มันวันนี้เราได้เห็นข้อผิดพลาดหลาย ๆ จุดจากจากจากการเริ่มต้นตั้งแต่เซตแรกนะเราก็คิดว่าเรา มันแค่เราต้องปรับปรับสภาพให้เร็วกว่านี้ค่ะ แก้ไข ปัญหาให้เร็วกว่านี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ
เจ๊บอกไปทัดดาวเป็นไงบ้างวันนี้
พูดไม่ถูกเลยกับน้องๆ สวัสดีค่ะมาแนนมา มุมนั้นไม่สวยมืดแนน มีหลายคนถามถึงหนู
เอามุมนี้ล่ะคะ
มุมนี้สวยมุมนู้นมืดมืด
เอามุมมืดๆนี่แหละ
เป็นไงคะ อาการเกินอะไรยังไงเนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้
อาการเหรอ นี่นี่นี่
เฮ้ยสัมภาษณ์สัมภาษณ์แทนพี่หน่อยนะ
เขียว
สัมภาษณ์แทนพี่หน่อยเขียว
มาสัม สัมภาษณ์แทนพี่
เขียวสัมภาษณ์หน่อยแล้ว แนนจะไปเป็นนักข่าวแล้ว
จะไปเป็นนักข่าวไปแย่งงานพี่ยุ้ยแล้วนะคะ
เป็นไงคะอาการของเราถ้าไม่พร้อมนั้นนี้เอเชียนเกมพร้อมไหม
เอเชียนเกมเหรอ มันก็ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าตอนนี้หนูก็แบบอ่าเร่งไม่ใช่เร่งดิทำฟิตกล้ามเนื้อหนักมาก เช้าเย็นเช้าเย็นเกือบอาทิตย์หนึ่งก็เต็มที่เลยอ่ะ ก็เขาก็ให้โปรแกรมมาทำประมาณเดือนเดือนกว่า สี่สิบห้าสิบวัน <laughs> ก็ต้องดูอีกทีค่ะ แต่ว่าตอนนี้ใจอ่ะอยู่ในสนามแล้ว ร่างกายอ่ะร่างกายเรายังไม่ลอยก็
มีคนถามถึงแนนตลอดอะ
ก็ขอบคุณ พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่แบบ ถามข่าวเราตลอดว่าเมื่อไหร่เราจะได้ลงอะไรแบบนี้ คือเราก็อยากลงแต่ว่าร่างกายเรายังไม่สมบูรณ์ถ้าเราไปเล่นกลัวมันเจ็บเพิ่มเจ็บอะไรแบบนี้ เราก็เลยแบบเอาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่าแบบนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณเนาะที่ยังติดตามกัน
ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามที่อยากให้เรากลับมาลงสนามอีกครั้ง แต่ว่าหนูเชื่อว่า ก็พยายามอดทนทำให้เต็มที่ให้ตัวเองกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะคะ ไม่แน่เร็วๆนี้
เซอร์ไพรส์
<laughs> ปีนี้แหละค่ะคิดว่า ใจนะตัวเองนะก็ก็อยากกลับมาภายในปีนี้เหมือนกัน
เป็นกำลังใจให้น้องแนนเนาะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ไม่ลืมกัน <laughs> ขอบคุณค่ะ
ไม่ทิ้งกันนะโอเค ก็มาช่วยพี่ๆน้องๆกันอยู่ตลอด